สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานกันร้านที่ครัวป้าแต๋ใต้ต้นมะขามนะคะ ตรงบางละมุงชลบุรีค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่นั่งหน้าร้านก็มีนะคะ เมนูเราจะสั่งหน้าร้านเลยก็ได้ หรือว่าจะไปสั่งด้านข้างก็ได้ค่ะ เมนูเขานะคะ แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ นี่ น่าทานมากแบบบ้านๆ อันนี้ทอดปลาทอดเห็ดโคนนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาเห็ดโคนทอดมากรอบเลยนะคะ หมูย่างนะคะ นี่กับน้ำจิ้มแจ่ว นี่เมนูหมูย่างจิ้ม
แกงส้มนะครับ อร่อยมาก รสชาติแบบบ้านๆอ่ะจะแบบ เปรี้ยวไม่มาก เผ็ดกลมกล่อมดี อร่อย
เขาใส่ผักพื้นบ้านด้วยนะคะ
ไม่ธรรมดา เออ
ใส่พวกแบบ
ผักกรอบๆดี
หลายอย่างผัก
อืมก็ไหวเลย ทอดมาดีมากกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดอร่อยมาก
ตำข้าวโพดไข่เค็มใส่ปูม้า
อืม ไปทำผมไม่ได้ ย่างมาแห้งๆหอมดีครับ
อร่อยทุกเมนู
จิ้มกับเก่า เปรี้ยวหวานเผ็ด ในร้านอากาศอะไร ร้านนี้ก็ร้านแบบชาวบ้านไม่แพง
หมูเขาหมักมันดีนะ น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อย ปลาเห็ดโคน อร่อย กรอบอร่อยมาก
ที่พักวันละ100อ่ะก็รวมอยู่ในนี้แหละ
อืม เข้มข้น เมื่อกี้ปูนะคะไม่ใช่กุ้ง อืม
อยากกินหมู
ปูสดอร่อยหมูก็อร่อย บรรยากาศดี เนี่ย ปลาอร่อยมาก
เดี๋ยว
ถ้ามานะอยากแนะนำเมนูเนี่ย ปลาทอดเห็ดโคนอร่อยมาก ทอดมาแบบกรอบอะ แล้วปลาอย่างเงี้ยชิ้นใหญ่กินแบบพอดีคำอะ ทอดมาแบบอร่อยมาก มีกระเทียมด้วย แนะนำเลยเมนูเนี้ย
กระเทียมกระเทียม ปูเป็นปูดอง เนื้อหวานมาก สด
เขามีมาขายด้วยนะคะ รถพ่วง
ไม่พกตังค์พูดบอก
แม่ครัวเสื้อดำนะคะทำกับข้าวอร่อยมาก
พกตังค์นั่นเนี่ย
ถ้าใครมาทานที่นี่นะคะ แล้วแบบกินเผ็ดไม่ได้แบบเรานะ แนะนำบอกคุณป้านะคะว่า เผ็ดน้อยหรือเผ็ดกลางๆนะคะ เพราะว่าเขาทำมารสชาติอะถือว่าอร่อยมาก แต่ว่าเผ็ดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ แนะนำยังเหลือตัวนึง <laughs> ตัวนี้อร่อยปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมต้องสั่งนะคะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
พี่จะเปิดทุกวันถ้าไม่พายายไปหาหมอ หรือว่ามีอุบัติเหตุไปตรงไหน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
พี่จะเปิด 10 โมง ก็ประมาณ
10 โมง
4 โมงเย็นพี่ก็สมมติว่าไม่มีของหมดก่อนพี่ก็ปิด
อาหารไม่แพงนะครับ หมูย่าง120แล้วตำข้าวโพด120จ้ามีปลาเห็ดโคนทอด150แกงส้มชะอมทอดกุ้ง150
คุ้มนะพูดถึงอะกับข้าวอร่อย
ให้เยอะแยะ
ให้เยอะ
ปลานี่เต็มจาน <laughs> เต็มจานเยอะแยะหมด กินแทบไม่หมด <laughs>
ค่ะ จบคลิปกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวอาหารนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย